ล่าสุดมีข่าวชาวเขมรเดือดหลังจากผู้นำฮุนเซนจัดงานสงกรานต์ และใช้งบประมาณไปจำนวนมาก หวังให้ชาวต่างชาติและเพื่อนบ้านเข้ามาเที่ยวประเทศกัมพูชาเหมือนกับที่ประเทศไทยจัดขึ้น แต่ก็น่าผิดหวังกับผู้นำของเขา นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไม่ค่อยมางานนี้ แห่ไปเที่ยวประเพณีสงกรานต์ประเทศไทยหมด จนทำให้ชาวเขมรไม่พอใจอย่างมาก ที่ผู้นำฮุนเซนลงทุนไปกับการจัดงาน และใช้งบประมาณหลายล้านบาทกับการจัดงานในครั้งนี้ โดยไม่คิดเรื่องปากท้องของประชาชนเลย นักวิเคราะห์ติงฮุนเซนจัดงานสงกรานต์ใหญ่โตเปลืองงบหลวง ไม่เป็นประโยชน์กับชาวบ้าน โดยมีช่องข่าว BBC ออนไลน์ได้เผยแพร่ข่าว นายกรัฐมนตรีฮุนเซน และลูกชายคนสุดท้องของเขา จัดงานเฉลิมฉลองปีใหม่เขมรอย่างใหญ่โต ที่ปราสาทนครวัด เมื่อวันศุกร์ที่ 15 ที่ผ่านมา ในขณะที่อาสาสมัครหลายพันคน ได้ร่วมกันสร้างสถิติโลก จากการจัดแสดงกระดาษพับรูปหัวใจที่ใหญ่ที่สุดเช่นกัน การพับกระดาษรูปหัวใจกว่า 3.9 ล้านดวง ที่แหล่งมรดกโลกของยูเนสโก ในจังหวัดเสียมราฐอยู่ภายใต้การควบคุมของฮุนมานี ลูกชายคนเล็กของฮุนเซน ที่เป็นประธานสหภาพเยาวชนแห่งกัมพูชา และเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งในการเลือกตั้งทั่วไปที่จะมีขึ้นเดือนกรกฎาคม กัมพูชามีประชากรราว 16-17 ล้านคน เราสามารถพับหัวใจได้ประมาณ 4 ล้านดวง ถ้าหากจีนและอินเดียสามารถพับหัวใจได้มากกว่านั้น คณะกรรมการจะต้องพิจารณาถึงจำนวนประชากรของประเทศด้วย นายกรัฐมนตรีฮุนเซนกล่าว โดยอ้างถึงเจ้าหน้าที่ของ Guinness World Record ที่เป็นผู้พิจารณาการบันทึกสถิติ งานเฉลิมฉลองอังกอร์สงกรานต์ 2023 จัดขึ้นในบริเวณรอบปราสาทนครวัด สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของกัมพูชา ที่ประดับประดาไปด้วยแสงไฟ มีร้านขายของที่ระลึกแผงขายอาหาร งานคอนเสิร์ตและลอยประทีป อาสาสมัครจากสหภาพเยาวชนแห่งกัมพูชา ที่ประกอบด้วยผู้สนับสนุนพรรคประชาชนกัมพูชาที่ปกครองประเทศ เป็นผู้ดำเนินงานส่วนใหญ่ของงานนี้ แต่นักวิเคราะห์ทางการเมืองกล่าวว่า งานที่จัดขึ้นอย่างใหญ่โตนี้ไม่ได้ทำอะไรเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมของประเทศ ทุนในการจัดงานมาจากงบประมาณรัฐ และเกณฑ์ข้าราชการให้มาทำงานเพื่อให้ประชาชนมีความสุขก่อนการเลือกตั้ง ฮุนเซนไม่ได้คิดถึงประเทศและประชาชน เขาจัดงานเพื่อหน้าตาของตนเองและครอบครัวของเขา นักวิเคราะห์กล่าวฮุนมานี ปัจจุบันเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดกำปงสปือ ส่วนฮุนมาเนต ลูกชายคนโตของฮุนเซน ได้รับการเสนอชื่อลงสมัครรับเลือกตั้งเช่นกัน ซึ่งปัจจุบันเขาดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพกัมพูชา และเป็นที่คาดการณ์ว่าจะสืบทอดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อจากบิดาของเขา ในท้ายที่สุดชาวเขมรจากจังหวัดเสียมราฐกล่าวว่างานอังกอร์สงกรานต์ทำให้ผู้คนมีความสุขในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ไม่ได้ทำอะไรเพื่อช่วยประเทศที่คนจำนวนมากกำลังเผชิญกับปัญหาทางการเงิน เป็นหนี้ธนาคารหรือกำลังคิดจะย้ายไปต่างประเทศเพื่อหางานทำ ชาวเขมรรายนี้ยังเรียกร้องให้รัฐบาลคิดถึงการเพิ่มตลาดท้องถิ่นสำหรับเกษตรกรและแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง พร้อมทั้งระบุว่ารัฐบาลควรใช้งบประมาณอย่างเหมาะสม เพื่อช่วยเหลือคนจนและฟื้นฟูประชาธิปไตย เพื่อให้ประชาชนมีเสรีภาพ ทางการจังหวัดเสียมราฐไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายของงาน แต่สหภาพเยาวชนแห่งกัมพูชากล่าวว่า ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่มาจากการบริจาค จากนักธุรกิจที่ร่ำรวย จากกรณีดังกล่าวทำให้ชาวเขมรจำนวนมาก ไม่พอใจกับนายกฮุนเซนของเขา และทำให้เกิดข้อพิพาทกัน ระหว่างชาวบ้านกับส่วนงานภาครัฐ เกิดมีข้อถกเถียงกันไปมา จนเกิดกระแสดราม่ากันอีกครั้ง สำนักข่าว BBC ยังกล่าวต่ออีกว่า ทุกวันนี้ชาวเขมรต่างพากันหนีออกจากประเทศ เพื่อลักลอบเข้ามาหางานทำในประเทศเพื่อนบ้าน เพราะไม่อยากฝากชีวิตไว้กับผู้นำของเขา ส่วนวันนี้ทางช่องของเราก็จะพาท่านผู้ชมไปส่องความคิดเห็นพี่น้องชาวอาเซียนกันนะครับ ว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาต่อคอมเมนต์ท่านแรกกันเลยครับ คอมเมนต์ชาวเขมรท่านแรกได้กล่าวว่า ถ้าเตี่ยบันได้เป็นผู้นำเขมร ไทยกับเขมรคงกลับมาเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเหมือนเดิมหรือเปล่านะ คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมากล่าวว่า นายกฮุนเซนเดินเกมผิด เคลมวัฒนธรรมไทยจนไม่ลืมหูลืมตาแต่ประชาชนได้รับผลกรรม มาต่อกันคอมเมนต์ท่านถัดมากันเลยครับ เอาเถอะเขมรก็คิดว่าประเทศเราจะเกิดบรรเจิดได้อย่างไรให้ทั่วโลกรู้จัก ประเทศกัมพูชาประเทศแห่งการเคลมอย่างเดียวก็ถูกด่า มาต่อคอมเมนต์ท่านถัดมาเป็นของชาวไทย ได้กล่าวไว้ว่า ตราบใดที่ยังมีผู้นำแบบนี้ก็อย่าหวังที่จะรวยเลยเขมร เหมือนที่ไทยยุคหนึ่ง ที่คลั่งเรื่องกินเน็ตบุ๊กแต่ยังมีอยู่เหมือนกัน ทหารไทยเพิ่งลำมวยไทยทำสถิติโลกไปเหมือนกัน คอมเมนต์คนต่อมาได้กล่าวว่าก็ไม่ต่างจากไทย ชอบจัดงานฟ้อนรำฉลองในหลายเรื่องของประเพณีท้องถิ่น ในแต่ละภาคของประเทศ มีผู้นำโง่ๆอย่างฮุนเซนเขมรถึงมาเป็นขี้ข้าคนไทยตลอดไป และก็มาถึงคอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านสุดท้ายได้กล่าวว่า ดูจากผู้นำเขมรแล้ว คงไม่คิดเห็นประชาชนหรอก เขาคงคิดหาแต่ผลประโยชน์ให้กับตัวเอง เคลมทุกอย่างที่ไทยมี อยากทำแบบเขาไปหมด ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นชาวอาเซียน หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับ